ไม่อยากมาบูเลยโอ้
อะไรอ่ะ
มาบูตัวใหญ่
อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ พรานมิตรและก็แม็กนะครับ วันนี้เราขึ้นอ่างเก็บน้ำนะในพราน มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มาดักกุ้งฝอย
มาหากุ้งฝอยเนาะ กุ้งน้ำจืดตัวเล็กๆครับผม ใช้แบบนี้เขาเรียกมุ้งกระโจมใช่ไหม
อันนี้มุ้งกระโจม
8 ทางใช่ไหม <laughs> แล้วก็ก้อนขาวๆน่ะเป็นก้อนเหยื่อเนาะ
อันนี้8 ทาง
ใช้เป็นอาหารปลาดุกใช่ไหมนายพราน
อาหารปลาดุกเล็ก
เราจะห่อผ้าอวนปั้นก้อนไว้แล้วก็ แฝนไว้กลางมุ้งเนาะกลางกระโจม <laughs> จากนั้นก็หาจุดดักครับ ดักจมเลยใช่ไหม
จมเลย
พอดักเสร็จเนี่ยจากนั้นก็ใช้ กอหญ้าข้างๆตลิ่งเนี่ยนะ <laughs> คลุม เหมือนทำเป็น บ้านให้มันนะ
ทำบ้านให้มันหน่อย
บ้านเช่าบ้านเช่า แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บค่าเช่าพรุ่งนี้ <laughs> วิธีการดักก็แบบนี้ครับ วันนี้มี มากี่ลูกนะพานมุ้งกระโจม
นี่มันมีมา7 ลูก
7 ลูกเนาะ ได้ไม่ได้โดนไม่โดนเนี่ยก็เดี๋ยวตามลุ้นตามชมด้วยกันนะครับ ลูกแรกเสร็จเรียบร้อย หมายนี้ก็ที่ ผมมายกรอบกับยูโรบ่อยๆครับ แต่ว่าเราเอารอบขึ้นแล้วนะไม่ได้ดักแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งลงไปเยอะแล้ว ก็พอน้ำแห้งจริงๆเนี่ยเราจะหยุดดักมันครับเพื่อ ให้ปลามันได้พักฟื้นตัว เหมือนว่า ก็อนุรักษ์มันไว้บ้างแหละ <laughs> ถ้าดักมันก็ได้เรื่อยๆครับแต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะหมดหายเนาะ <laughs> ดักกุ้งดีฝ่านะนายพราน ปลาอ่างนี้เราจะพักไว้มั่งครับ ก็เป็นวิธีการหากินนะครับผม ก็หญ้า หนึ่งกระโจมต่อหนึ่งพุ่มหญ้านะนายพราน <laughs> อันไหนขอดูตัวชัดๆหน่อยนี่ แบบนี้ก็หาซื้อเอาตามช้อปปิ้งออนไลน์มีนะนายพราน Shopee Lazada มีหมดครับ
มีหมด
ทางเข้าเนี่ย8 ทาง อย่าไปทำเองเลยครับ <laughs> ซื้อเอาประหยัดกว่า ทำเองกว่าจะได้แต่ละลูกเนาะ
ทำเองลำบาก
<laughs>
ทำเองมันก็ไม่ได้แบบนี้ด้วยนะ
อ่ะเอาเลย แม็กก็เดินไกลๆอยู่ตรงนู้นนะ ช่วยๆกันดัก <laughs> สร้างบ้านเช่าให้กุ้งฝอยนะ <laughs> ทำบ้านเช่าครับ เสร็จเรียบร้อย
สร้างบ้านให้มันสักนิดนึง
<laughs> นี่ครับรอบเราเอาขึ้นแล้ว <laughs> ตากไว้แล้วเดี๋ยวจะเอาลงไปดักที่อื่นนะ พักครับงานรอบหมายนี้ วางเสร็จก็คุมหญ้า ก็เรามาดักเย็นแล้วเดี๋ยวจะมากู้พรุ่งนี้เช้าครับผม ก็เดี๋ยวตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะเช้ามาเจอกันนะครับ มาครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆบรรยากาศอ่างเก็บน้ำนะครับ มากู้ มุ้งดักกุ้งฝอยกันแหม เกือบนึกไม่ถูก เริ่มที่ของแม็กก่อนเลยนะแม็กเอามาดัก3ลูกครับ พานมิตรดัก4นะ battle กันเลยครับ ใครจะหมาน มาเริ่มที่ของแม็กก่อนนะครับ ยิบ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 ไหมเนี่ย ดักกับเหยื่ออาหารปลาดุกนะครับ มีไหม อ๋อหลอมแหลมครับ เดี๋ยวไปลูกต่อไป มาดูที่ลูกนี้ครับ พอมีไหม อันนี้ยังพอมีครับ มากกว่าลูกแรกพอได้อยู่ <laughs> สักกำมือ นี่ <laughs> โอเคลูกนี้พอได้อยู่ครับ อ่ะถังใส่เลย ได้สักกำมือ <laughs> ของแม็ก2ลูกแล้วนะ หากับข้าวด้วยครับเดี๋ยวกับข้าวไม่ได้ก็ไว้ทำเหยื่อตกปลานะนายพัน <laughs> กุ้งฝอย ไหนดูสิ นี่ พอได้ครับพอได้ มีปลาซิวอยู่ 2-3 ตัว ต่อไปของแม็กลูกสุดท้ายครับ บรรยากาศเช้าๆนะ เมื่อกี้ตอนลงมานกเป็ดน้ำเต็มเลยครับแต่ตอนนี้ เจอคนก็ตกใจไปอยู่ขอบอ่างฝั่งนู้นละ พอมีไหม อันนี้ก็พอได้ครับ แต่ว่าไม่เยอะ จะน้อยฝ่าลูกเมื่อกี้หน่อย อันนี้ได้ครึ่งกำมา
นี่หน่อยก็เอาไป
สะสมมา
สะสมเอา
โอเคไปต่อครับ ต่อไปมาที่ลูกแรกของพรานมิตรครับ <laughs> บ้านเช่าบ้านเช่า พรานมิตรจะดักแบบบ้านเช่านะครับเอาหญ้ามาคุม โดนไม่โดน โอ้ พอมีครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ กำหนึ่งได้เหมือนกัน <laughs> 3-4 ลูกแล้วยังไม่ได้มือเลยนะพัน ลูกนี้เป็นไงครับ มีคนเช่าบ้านเยอะไหมในพานลูกนี้
ถูไหม
โซ่ไหม ไม่โซ่มีปลาอะไรด้วย ปลาบูเหรอ
ปลาบู
เอาปลาบูเข้าครับ ปลาบูตัวน้อยใส่ทำเหยื่อ แต่เราจะเลิกปักเบ็ดกันแล้วครับ ปล่อย <laughs> อุ้ย ถ้าเป็นช่วงปักชะโด ชุมๆเนี่ยไซส์ขนาดนี้นี่ทำเหยื่อปลาชะโดได้เลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช้เขา คนมาเช่าน้อยนะนายพราน
ทำไมไม่อยากมาอยู่กันเลยโอ้
<laughs> อะไรอ่ะ
ตัวนี้ปลาบูตัวใหญ่เลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
จะขาดหาย
โอ้ยขึ้นเลยขึ้นเลย
สองตัวเลย
อุ้ย
สามตัวนี่
ผิดคิวแล้วครับอย่างงี้ <laughs> โอ้ย
สามตัว
ยกขึ้นไปข้างบนอีกหน่อย นี่แม่ อย่างนี้เอาแล้วนะอย่างนี้นะนายพราน
ตัวขนาดนี้โตแล้ว
<laughs> ใหญ่อ่ะ โอ้โห เอาวันนี้ไม่ได้กุ้งไม่เป็นไร
ใส่รวม
ใส่ไปเลยใส่ไปก่อนเทไปก่อน แม่แบบนี้เด็ดครับ ก็รอบดักปลาเนี่ยเราหยุดดักไปแล้วครับ เราจะพักมันไว้แต่ว่า มาเข้ารอบดักกุ้งเอาซะหน่อยนะพานนะ
ตัวใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้กับข้าว กุ้งทำเหมือนจะได้น้อยครับ ผิดคิวซะ ตกใจเลย
สามตัวนี่ก็หนึ่งมะนาวเลยจานใหญ่
<laughs> อย่าเพิ่งพูดถึงเมนูดิ เนี่ย โอ้
สุดท้ายแล้ว
เดี๋ยว นี่อะครับดูไซส์โอ้โห ตัวนี้ใหญ่สุดนะ แม่อย่างนี้ใช้ได้แล้วครับ <laughs> ลูกสุดท้ายนะนายพาน น่าจะได้กับข้าวแล้วแหละเนาะอย่างนี้นะ
บ้านหลังสุดท้ายแล้ว
<laughs> บ้านเช่าหลังสุดท้าย
มาเลยมาเลย
<laughs>
ที่ไหนที่กรอบหมด
มีไหมอ๋อยังได้อีกหน่อยนึง
ได้เยอะพอทุกลูกอ่ะ
<laughs> กุ้งฝอยนี่เดี๋ยวเราคงไม่ได้ไปทำเมนูแล้วไปทำเหยื่อดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวเรากับข้าวเราได้แล้วครับปลาบู <laughs> ลูกนี้ได้เยอะสุดนะนี่เนาะ ดักกุ้งไม่หมานก็หมานปลาแล้วกันนะลูกเดียวจบนะเนี่ยฮะ ได้กับข้าวเลย อ่ะนี่ อุ้ย ดักทั้งหมด7มุ้งนะครับ7ลูก มาสรุปกันนะครับ เอาปลาออกจากกุ้งซะก่อน นี่อะดู ตัวนี้โตหน่อยนั่นนอนในพัน
โตหน่อย
<laughs> ปลาบูธรรมชาติครับ นี่ตัวนี้ยิ่งโตเลย ใหญ่สุดเลยเนาะ
ใหญ่สุดเลยนี่
ได้ตรงอ้วนครับ3 ตัวได้สักเท่าไหร่ โลกว่าๆได้นะ
ใหญ่อยู่สักโล
<laughs> แล้วก็ นี่กุ้งฝอย ก็เดี๋ยว กลับไปเข้าครัวพื้นบ้านกันครับจะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ย เดี๋ยวตัดไปหาคุณยายนะครับ วันนี้คุณยายจะทำเมนูอะไรครับ
ทำปลาบูจื้อจ้ะ
จื้อปลาบูใช่ไหม
จ้ะ
ปลาบูที่เราไป ดักกุ้งฝอยแล้วได้มานะยาย
จ้ะ
<laughs> ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่กระเทียมใส่หอมแดงเนาะ
จ้ะ
เอาไปเจียวก่อนนะครับ แม็กก็กำลัง เช็คกุ้งฝอยจากมุ้งอยู่นะเอาออกให้หมดครับ <laughs> กุ้งฝอยก็ได้ประมาณสักถ้วยเล็กๆกันนะยาย
จ้ะ
<laughs> เราเลยได้ปลาบูเลยจัดเมนูปลาบูดีกว่าครับ เมนูจื้อเนี่ยเราจะ ซอยกระเทียมซอยหอมแดงเนาะ
จ้ะ
เอามาเจียวกับน้ำมันนะยาย
จ้ะ
เจียวหอมเจียวกระเทียมให้ สุกเหลืองนะยายเนาะ
จ้ะ
จากนั้นก็จะใส่
น้ำจ้ะ
น้ำนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะตั้งน้ำทิ้งไว้ให้น้ำเดือดก่อนนะยาย
จ้ะ
น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาเนาะยาย
จ้ะ
ปลาบู3 ตัวนะเต็มกระทะเลยนะยาย
จ้ะ
พอใส่ปลาแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะตั้งทิ้งไว้อีกเนาะ
จ้ะ
รอจนน้ำเดือดจนเนื้อปลาเริ่มสุกนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกันครับ ยายจะเริ่มปรุงรสด้วยการใส่
ราชาชูรสจ้ะ
ราชาชูรสนะครับ ตามด้วย
รสราชาจ้ะ
ผงปรุงรสรสราชาสปอนเซอร์ใจดีของเราเอง แล้วก็เจ้าตัวเล็กวุ่นอยู่ข้างหลังนะ <laughs> จากนั้นก็ตามด้วย
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลานะครับ จากนั้นจะชิมรสใช่ไหมยาย
จ้ะ
<laughs> เมนูจื้อเนี่ยก็เป็นเมนูของยายเลยนะ
จ้ะ
ต้มจืดแบบคนทะเลนะยาย
จ้ะ
ร้อนร้อนร้อน <laughs> เป่าหน่อย ได้ไหม
อะไรแล้วจ้ะ
อ่ะอร่อยแล้วนะครับ สุดท้ายยายจะโรยหน้าด้วย
ต้นหอมจ้ะ
ต้นหอมซอยนะครับเท่านี้ใช่ไหม
จ้ะ
<laughs> เสร็จเรียบร้อยครับปลาบูจื้อสูตรคุณยาย เมนูนี้เนี่ยคุณยายชอบมากใช่ไหม
จ้ะ
น้ำร้อนๆคลุกข้าวครับ เป็นเมนูคนแก่เลยล่ะ ผู้สูงอายุชอบครับเมนูต้มจื้อทางตราดทางนี้นะยาย
จ้ะ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ปลากระบอกก็ได้เนาะเป็นปลาทะเลก็ได้ แล้วก็ปลาบูเนี่ยก็เนื้อดีครับ เดี๋ยวชามนี้จะตักไปแบ่งในพานนะ <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวบ้านพรานมิตรกันครับ สดน้ำต้มร้อนๆครับผมนี่ ไปครับ มาดูในพานเขากำลังทำอะไร นู่นนู่นนู่น <laughs> ไหนอะตัวไม่อยู่บ้านตัวอยู่ไหน <laughs> บ้านพรานมิตรนะครับ ทำไงอะตักไม่ฝาดเหรอ
ตักไม่ฝาดเลย
จะทำไม่ฝาดขายใช่ไหม เอานี่ก่อนกับข้าว สดน้ำร้อนๆปลาบูจื้อปลาบูจื้อ ก็แวะมาดูในพานทำไม้ฝาดนะครับชุดนี้นี่เพิ่งเก็บมาใช่ไหม
เก็บมา
เดี๋ยวจะต้องเอาไปตากแดดก่อนเนาะ
ต้องเอาไปตากแดด
ตากแดดแล้วก็มาตี
ตี
แล้วค่อยเอามาทำเป็นไม้ฝาดได้นะครับก็จะได้แต่ละอันนี่หลายขั้นตอนนะในพานเนาะ
ขั้นตอนเยอะ
ปกติทำขายอันเท่าไหร่นะ30เท่าไหร่35 บาทเหรอ
35
35 บาทครับไม้ฝาดที่ในพานมิตรก็ทำออกช่องพานมิตรสองเด้งนะ
ปีแล้ว
ใครอยากดูวิธีการทำไม้กวาด ให้ไปดูที่ช่องพานมิตรสองเด้งเนาะ
ผ่านไปสองเด้ง
การทำไม้ฝาดขายของในพานครับในพานทำคลิปลงไปแล้วใช่ไหม
ทำไปแล้วที
ก็เดี๋ยวคลิปนี้จากที่เราไปหากุ้งฝอยแล้วไปได้ปลาบูเนาะจนเรามาทำต้มจื้อ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วนะพาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย